ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 7 สิงหาคมนะครับวันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น 15 รายครับ แต่เป็น 15 รายมาจาก state quarantine เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่มีผู้ป่วยที่ติด COVID-19 ในประเทศครับคือเท่ากับ0นะครับมาดูครับวันนี้ทั้งประเทศครับมีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 แล้ว 3,345 รายครับนะครับและเราก็ไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเลยในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว58 รายด้วยกันครับ และวันนี้เรามีผู้ป่วยที่อยู่โรงพยาบาล139 รายครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เราประสบความสำเร็จอีกหนึ่งวันครับที่ไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศนี่คือสิ่งที่พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำสวนทางกับวิกฤตในโลกเวลานี้นะครับเพราะวิกฤตในโลกเวลานี้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 อย่างรุนแรงครับวันนี้ก็เข้าไป 260,000 คนใน1วันนะครับแต่ขณะเดียวกันครับประเทศไทยครับตรงกันข้ามครับศูนย์ครับนะครับมาดูครับว่าผู้ป่วยทั้ง15รายที่ มีในวันนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับ มีทั้งหมดทั้ง15รายนี้เนี่ยมาจากอียิปต์4รายมาจากซาอุดิอาระเบีย10รายครับมาจากญี่ปุ่น1รายครับนะครับอียิปต์4รายนี้เนี่ยเป็นชายไทยครับอายุ22 23 26และ28ปีครับนะครับทั้งหมดนี้ไม่มีอาการครับส่วนซาอุดิอาระเบียมี10รายครับนะครับเป็นนักศึกษาไทยสัก9รายนะครับแล้วก็อีก1รายเป็นชายไทยอายุ43ปีครับอาชีพพนักงานโรงงานครับทั้งหมดไม่มีอาการนะครับญี่ปุ่น1รายก็เป็นชายไทยอายุ29ปีครับอาชีพรับจ้างไม่มีอาการครับทั้งหมดนี้ก็มาจาก state quarantine แล้วก็รักษาไว้ในโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้น state quarantine จึงเป็นที่ทำให้เกิดความปลอดภัยครับในประเทศนะครับเป็นที่กรองของการติดโรค COVID-19 ในประเทศครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับมีคนไทยและคนต่างชาติมาใช้บริการที่ state quarantine แล้ว 53,743 รายครับแล้วก็เป็น COVID-19 408 รายครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่กรองไม่ให้มีการแพร่ระบาดในแผ่นดินไทยนะครับแล้วขณะนี้ครับเราก็มีการพัฒนา state quarantine ต่อเนื่องครับเป็น Alternative Quarantine หรือ Alternative State Quarantine นะครับซึ่ง เป็นการตกลงกันระหว่างโรงแรมกับโรงพยาบาลเอกชนนะครับในการทำให้เกิดบริการร่วมกันในการทำให้เกิดบริการที่เรียกว่า Premium Class นะครับแล้วก็คนที่มาใช้บริการที่นี่ต้องเสียเงินเองนะครับ state quarantine ทั่วไปที่กล่าวถึงทุกวี่ทุกวันนี้ไม่ต้องเสียเงินภาครัฐเป็นคนจัดการนะครับแล้วก็คนไทยที่มาจากต่างประเทศก็อยู่ใน state quarantine ส่วนคนต่างชาติครับหรือคนไทยถ้าต้องการบริการที่ดีขึ้นดีกว่าเดิม ใช้ Alternative Quarantine ได้แต่ท่านต้องเสียเงินเองนะครับเพราะว่าโรงแรมเหล่านี้ได้มีการแยก โซนนะครับเฉพาะผู้กักตัวไม่ให้ปะปนคนอื่นนะครับอยู่ในห้องพักส่วนตัวรับประทานอาหารคนเดียวแยกของใช้ส่วนตัวและแยกถุงขยะด้วยนะครับและมีการตรวจหาเชื้อ COVID-19 2 ครั้งครับแพทย์มีแพทย์พยาบาลดูแลตลอด 24 ชั่วโมงมีระบบการรักษาความปลอดภัยด้วยโทรทัศน์วงจรปิดนะครับผ่านมาตรฐานการควบคุมโรคเป็นอย่างดีครับแล้วก็เมื่อไม่ครบ 14 วันก็ห้ามไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เรียกว่า Alternative State Quarantine ซึ่งเราพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับคนที่ต้องจ่ายเงินเองนะครับหรือคนที่ต้องการบริการสุดยอดนะครับต่อไปนะครับเราก็ยังมีคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศนะครับพร้อมที่จะเข้าสู่ประเทศไทยจองเที่ยวบินจอง State Quarantine นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับประเทศไทยเราจึงเป็นพื้นที่ที่ปลอด COVID-19 มาถึง 70 กว่าวันแล้วนะครับที่มาดูครับอันดับของประเทศไทย ในโลกนี้นะครับที่มีการระบาดอย่างหนักหน่วงของ COVID-19 นะครับเรามีคนที่เป็น COVID-19 ทั้งโลกแล้ว 19 ล้านกว่าคนคือ 19,257,649 คนด้วยกันนะครับอันดับที่ 1สหรัฐอเมริกามีคนเป็นแล้ว 5 ล้านกว่าคนนะครับประเทศไทยครับมีคนเป็น 3,345 คนครับอยู่ในอันดับที่ 112 ครับถ้ามาดูเรื่องของผู้ที่เสียชีวิตจากโรค COVID-19 ทั้งโลกครับตายไปแล้ว 717,000 กว่าคนนะครับอันดับที่ 1 ครับสหรัฐอเมริกาตายไปแล้ว 161,804 คนครับประเทศไทยครับตายไปแล้ว 58 คนครับเราอยู่อันดับที่ 118 เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำให้แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินที่มีสีเขียวที่ไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศเป็นสิ่งซึ่งหาได้ยากในโลกนี้ในขณะที่โลกกำลังวิกฤตกับการระบาดของ COVID-19 ครับช่วยกันทำต่อไปครับสิ่งนี้คือสิ่งที่คนไทยทุกคนทำให้กับแผ่นดินไทยได้อย่างไม่ต้องเสียแรงอะไรมากมายช่วยกันทำครับนะครับต่อไปนะครับหลังจาก มาดูครับว่า รอบๆประเทศนะครับในกลุ่มอาเซียนนะครับเราก็มีรอบๆประเทศเราซึ่งคุม COVID-19 ได้อยู่แต่มีบางประเทศครับกำลังเริ่มมีการแพร่ระบาดยกตัวอย่างเช่นเวียดนาม วันนี้นะครับเวียดนามได้เริ่มมีการระบาดจากเมืองดานังขณะนี้แพร่กระจายไปถึงกรุงฮานอยแล้วนะครับวันนี้ครับเวียดนามมีการแพร่ระบาดในจำนวนคนที่เป็น 30 คนต่อวันนะครับซึ่งเวียดนามกำลังล็อกดาวน์เมืองกำลังป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเต็มที่ครับนะครับส่วนประเทศที่น่าเป็นห่วง2ประเทศครับคือฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียเพราะว่ายังมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องทุกวันครับแล้วตัวเลขก็จะสูงขึ้นนะครับยังสูงขึ้นในระดับ 2,000 3,000 กว่าคนต่อวันนะครับเพราะฉะนั้น2ชาติครับที่น่าเป็นห่วงในอาเซียนคือฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนะครับส่วนประเทศไทยคุมอยู่ครับเพราะพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำต่อไปนะครับเมื่อเรามีการไม่แพร่ระบาดในเมืองไทยแล้วเราต้องป้องกันครับป้องกันโดยการเรามีมาตรการต่างๆแล้วภาครัฐก็ไปตรวจมาตรการเหล่านี้นะครับพบว่ามีการใช้มาตรการหลักอย่างเต็มที่ครับมีการบกพร่องเพียงไม่ถึง 3% นะครับส่วนแพลตฟอร์มไทยชนะมีคนใช้ถึง 98.5% ครับแล้วก็พี่น้องคนไทยทุกคนครับถ้าเราพบเห็นสิ่งที่ผิดปกติพบเห็นความเสี่ยงทั้งหลายนะครับช่วยกันครับโทรสายด่วนมาได้191 1599 1138ครับนะครับถ้าพี่น้องคนไทยคนไหนเห็นสิ่งที่ผิดปกติไม่ว่าจะเป็นที่ร้านค้าร้านสรรพสินค้าผับบาร์คาราโอเกะโทรไปได้ครับ จะได้มีหูตาเยอะแยะกว้างขวางซึ่งคอยดูแลตรวจสอบนะครับทำให้เราจะได้ปลอดภัยจาก COVID-19 ครับแล้วอีกอันหนึ่งครับ แพลตฟอร์มไทยชนะเป็นเครื่องที่มีประโยชน์มากเพราะเป็นหูตาแทนเราถ้าเรา มีความเสี่ยงสัมผัสกับคนที่เป็นโรค COVID-19 ตัวนี้แหละจะเป็นตัว บอกเรานะครับอย่างรวดเร็วนะครับเหตุการณ์ทหารที่อียิปต์ที่ระยองเป็นตัวเหตุการณ์ที่บอกแล้วว่าใครใช้แพลตฟอร์มไทยชนะก็ได้รับการแจ้งอย่างรวดเร็วครับแล้วท่านก็จะมีความปลอดภัยนะครับมีความเสี่ยงน้อยลงนะครับมาดูต่อครับว่าวันนี้ครับองค์การสหประชาชาติได้ชื่นชมประเทศไทยครับนะครับที่ว่าเรารับมือ COVID-19 ได้เป็นตัวอย่างอย่างดีของโลกครับนะครับคือนางคีตาสภารวันนะครับผู้แทนองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทยนะครับเขียนบทความลงในเว็บไซต์ของเขานะครับแสดงความชื่นชมความสำเร็จของประเทศไทยนะครับที่ทำให้องค์การอนามัยโลกได้ยกย่องให้ไทยและนิวซีแลนด์เป็นความสำเร็จที่ประเทศอื่นควรศึกษานะครับโดยระบุว่าไทยเป็นตัวอย่างของความแข็งแกร่งในการฟื้นฟูอย่างยอดเยี่ยมเพราะมี3ปัจจัยหลักครับ 1. มาตรการภาครัฐ 2. ความรับผิดชอบต่อสังคมของจิตอาสาของคนไทย 3. ความสามัคคีเป็นอันหนึ่งเดียวกันของประชาชนที่ร่วมกันป้องกันครับเพราะฉะนั้นร่วมกันป้องกันต่อไปครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าคนไทยมีความสามัคคีรู้รักสามัคคีครับนะครับและวันนี้ขอติดตามข่าวทหารสหรัฐครับที่เข้ามาฝึกในเมืองไทยนะครับ ทหารสหรัฐที่มาฝึกในเมืองไทยนะครับมาถึงเมืองไทยเมื่อวันที่3กับ4สิงหาคมนะครับมาจากเกาะกวม71นายนะครับมาจากฐานทัพสหรัฐที่ญี่ปุ่น32นายนะครับแล้วก็มาจากฐานทัพสหรัฐที่ญี่ปุ่นอีกที่หนึ่งอีก7นายรวมทั้งหมด110นายด้วยกันครับก่อนเข้าประเทศไทยได้มีการตรวจก่อนว่าไม่เจอโรค COVID-19 นะครับแล้วเมื่อมาถึงประเทศไทยก็จะถูกกักตัวไว้ที่ Alternative State Quarantine ครับ14วันระหว่างวันที่3ถึง18สิงหาคมนะครับขณะนี้ก็ยังกักตัวอยู่นะครับโดยรัฐบาลสหรัฐออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ Alternative State Quarantine ที่โรงแรมคอนราดกรุงเทพที่โรงแรมอนันตนาริเวอร์ไซด์กรุงเทพรีสอร์ทนะครับโรงแรม Idle Service Residence นะครับทั้งหมดนี้มีมาตรฐานเหมือนกับ ที่เราทำที่ State Quarantine นะครับและมีการเข้มในการกักตัวไม่ให้ออกนอกสถานที่ครับนะครับแล้วเมื่อ ออกมาแล้วมีการฝึกตั้งแต่ 18 ถึง 31 สิงหาคมนะครับก็ห้ามทหารสหรัฐออกนอกค่ายห้ามไปห้างห้ามเดินตลาดพร้อมทั้งมีทีมติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับปรับรูปแบบการฝึกใหม่ครับลดจำนวนทหารลงส่งทหารผู้เชี่ยวชาญมาฝึกแต่ทอดวิชาการเทคโนโลยีและฝึกภาคสนามครับแล้วก็จะเดินทางกลับในวันที่ 31 สิงหาคมครับนะครับทั้งหมดนี้คือมาตรการที่ภาครัฐคุมเข้มทหารสหรัฐนะครับไม่ให้มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศเพราะพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำดีอยู่แล้วว่าไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับทหารสหรัฐทั้ง 110 นายตรวจเชื้อ COVID-19 แล้วไม่พบนะครับขณะนี้ครับเราก็ได้มีการพัฒนา Alternative State Quarantine เพื่อรองรับคนต่างชาติหรือรองรับคนไทยที่จะเสียเงินเองมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เริ่มมีมาตรการอื่นครับในการที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศโดยเฉพาะยิ่งการท่องเที่ยวครับเราได้ปรับกระบวนการท่องเที่ยวใหม่โดยอาศัยโอกาสนี้ทำให้การท่องเที่ยว มีความปลอดภัยจาก COVID-19 ครับได้ตั้งสิ่งที่เรียกว่า SHA นะครับ HHA Safety and Health Administration นะครับเป็นการทำปรับรูปแบบใหม่เป็น New Normal ที่จะทำให้ทุกอย่างมีความปลอดภัยครับขอติดตามกันต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตำรวจบาทหม่อมอาจารย์ครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ